Ooh, ooh, you get to be someone.
เดี๋ยววอยซับ5มาดิ
กด NX ให้ชมที
NX คือตัวเฮียอะไรวะ NX คือตัวเฮียอะไรวะสลักเหรอ แน็กเหรอ กูเชื่อว่ามึงจะให้กูเล่นตัวนี้ คือกูเกลียดเฮียแน็กมากแล้วเว้ยเพราะตัวมันสกปรกแค่นั้นแหละ มึงดูดิ ใครจะไปทนเล่นไหวกูต้องเล่นแบบตัวเท่ๆอ่ะโอมิไนท์อ่ะเท่อยู่กูเล่นอินวอเกอร์เท่อยู่กูเล่น มึงดูตัวนี้ดิสกปรกจัด คือไม่เข้ากับ character กูอะ character กูแบบโฉมงามอ่ะ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ โฉมงามแล้วกันใช้ได้หมด อยากกับเจ้าชายไอสัตว์แต่มึงให้กูเล่นตัวสกปรกเยี่ยงหมา แล้วคานด้วยนะไอ้แม่งไม่เดินสองขาเดินสี่ ชื่อแม่ง no adjust thanks มีตัว N ควยอะไรมึงใช้ตัว S ดิ แต่เขาก็เข้าใจได้แหละว่าไอ้ยี่นี่พร้อมจะโยน แต่กูงงมากเนี่ยวอยมันเป็นซับ5ได้แล้วอีกแล้วเหรอ มันจะโซนวีโน่ <laughs> มันจะโซนวีโน่ไหมกูยังไงวะ คือ Dota มึงไม่จำเป็นต้องเล่น5คนหรอกเว้ย มึงเอาพระเอกมาตัวเดียวพอที่เหลือเป็นลูกกระจอก มันไม่มีรองเท้ากูว่าฆ่าได้
Punch.
กูอยากจะ up skill slow มากกันนะเว้ย แต่กูว่ากูเกรงใจเลือดกูเองว่ะ
Oh, bro, sorry, sorry.
ไปดิวอยโดดกลับมา เยี่ยมมาก
Lane is pushed.
เรียบร้อยละ creep ดันเข้าใส่กูละ อย่างนี้สบาย อย่างนี้สบายครับ พี่บอกเลยพี่ช่ำใส่เกลือก่อน ขี่ขา
Hey,
กีเวนไม่ได้ฆ่าเลยสัตว์
Hey!
อุ้ย ไก่กูไปอยู่งั้นได้วะ กูต่อให้เยอะจังวะ
Bye,
แม่งน่ารำคาญจัดไอ้ที่นี่ โอ้โห
Ladies push in. I'll give you some XP.
Yeah.
แล้วแม่งก็ดึง เฮ้ยเฮียคลิปเข้าป้อมโอ้ดันกลับแน่นอนช่างแม่ง
He has no pull, he has no pull.
อุ้ยโชช่ำถ้าโดนนุกแล้วมึงแตก
I'm blocking his pull, I'm blocking his pull.
It's okay, bro.
สองสโลไปด
I
ิ
have
คอมโบสองขั้นนะดิ ข่วนนะครับ
What's up?
ขวนละช็อตนี้คือ GG มึงตายแน่นอนกูรอเชิงนี้อยู่เลย ไม่มีเรท เย็ดแม่แล้วฟาร์มไม่ได้นะ skill กูแต่กูขอข่วนก่อนแล้วกัน ตีดิสัตว์เย็ดแม่วีนอมมา slow แล้วมัน delay อยู่เหี้ยมันไม่ยอมตีวะไอ้โง่ตีได้ทั้งสองทีเมื่อกี้เหี้ยถ้ามันตีติดแบทตายละ มันอาจจะแบทเบิ้ล5ทีก็ได้นะใครจะไปรู้มันต้องตีให้กูทีนึงเพื่อจะติด slow ต่อแล้วก็ต้องจุก slow วีนอมไม่ได้หนึ่งคนอะ เย็ดแม่กูว่าแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ยอมตีไปทีนึง
Nanyo?
เย็ดแม่เอ้ย
Papi Moliano?
ควายจริงไอ้เหี้ยนี่ อุ้ย เชิงมึงเยอะนะไอ้สัตว์ อย่าตายกูขอเลย อย่าร้อยอย่าร้อย
Eh, no boss.
My bad.
Tapping.
Sorry, bro. I forgot to.
กูตาย เนี่ยกูว่าแล้วกูเอามาสองอันแต่กูไม่ได้คิว โคตรเซ็งเลยสัตว์ เป็นเพราะมันเลยเว้ยมันไม่ยอมตีต่อตีต่อเมื่อกี้ตายสัตว์เพราะมันติดสโลวีนอมกว่าจะได้เบิ้ลอีกทีนึง ถึง2ที เมื่อกี้ได้แล้วเว้ยภาพมาแล้วไอ้สัตว์ฟุกได้ค่าน้องเขาโง่อะวิ่งตัวไหลอะ
Yeah.
รู้วัดตูด วัดตูดแบทดิแบทอีกทีดิ
Bash. Santinam.
มึงจะสู้ยังไงแม่มโซนได้มากมั้งตัวแม่งไอ้สัตว์วิ่งก็ตายเมื่อกี้เฮีย
Bash! Bash!
ตามไปเลย
No, bash.
โคตรเก่งเลยมึง carry แทนกูดีกว่ากู sup 5แทน กี่นาทีแล้ว มาดิ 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 มาดิโอ้โหโค้งมากมั้งไอ้สัตว์ กินดิขอกินดิ เฮ้ย take that take that take that
I'm low level.
Yep.
Thank you.
เห็นแม่เลี้ยงกูด้วยตีนไอ้สัตว์ อย่าหมิ่นสูตรนี่น่ะ จดมาเยอะ เดี๋ยวกูไปบวกเลย ไม่ไหวแล้วสัตว์ไม่ฟาร์มเนี่ยแม่ ดูดิขวนโคตรไว
I'll try to push bot with Storm.
I hold mid.
There's ward here, there's ward. Storm haste, storm haste.
สโลว์ดิ
เอ๋
ไอ้หลุยมาหากูกูจะแท็กซี่ วีนอมวีนอมหลุยวีนอม
เข้ามา
หลุยวีนอมวีนอม
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่ต้องให้หลุย กูมาข่วนหน้ามาแล้วเนี่ย โก มั่วจริงเย็ดแม่มันโดดออกได้นะเว้ยมันโดดเข้าทำไมวะเมื่อกี้ เฮ้ยสลักโนมานาสลักโนมานา เอ้า เจ็ดแม่ได้เฉย ที พีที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 พีอยู่ดอนได้ทีพี
Deny, deny, deny.
ไอเดียด
You just say deny.
เย็ดแม่วับจะแลกรอดแล้วไอ้
You just say deny, just deny me, bro.
สัตว์ มึงแค่วาร์ปมึงจะดีนายทำไมไอ้สัตว์
ชาร์จสลักหรือว่าอะไร
อย่าชาร์จสลัก
ไป
ไอ้สัตว์
เอ๋
ระเบิด ในสตอร์มเอา
ไม่รู้อ่ะกูเล่นไปเหี้ยเนี่ยแต่มันก็เอาตังค์ไปแจก
Just on bottom.
โซนยับเลยตอนกูเฮ้ยบรอ จุดแป้สุดจริงไอ้เหี้ยนี่ กูบอกมึงแล้ว
แต่
กูฟาร์มไปเพื่ออะไรวะเกมนี้ อะไรอ่ะ ไอ้หลุยมาแท็กซี่ก่อนเดี๋ยว ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วตามมา กู522ตัวที ไอ้ carry ไม่ได้ carry ไม่ได้
เอาวะ
ไปไหนอะเหรออะ
เออมันมีใบ
น้องไปไหนอะน้องอะ กำดาว ไอ้ลุยล็อกให้มันหน่อย
งัวเดินมาหากูก่อน
ไม่ต้องกูแท็กซี่สตอม
กูลองให้
Sino bola?
ไอ้ลุยล็อกไปเลย
I'm running, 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 bro. My hero so slow.
เฮ้ยฮุกโซน อะไรอ่ะ
I think we fixed the raid first. Look at top, they no more smoke.
ไอ้สตอมนี่คนไทยเปล่าวะ
ไม่รู้ ล็อกไปแล้วกูล็อกไป ไมเคิลสกอร์ฟิลด์
อันตีได้เลย
โอ้
แม่
สลักมานะสลักมา
มันทำอะไรไม่ได้มันสู้กูไม่ไหว
Slark alive, Slark alive, guys. Ang gulit mo. Push by back, push by back.
I have no mana.
Wait, back and back.
I have no mana. Just back.
Yeah, back and back, just back, bro. No need to rush this.
เฮ้ยเฮีย
I only shot top
โว้ no no
ไม่
This storm, bro.
มั่วเลยสตอม
ไปไป
จริงๆกูเนี่ย
Oh!
อะไรอะฮะ
Oh! Oh!
ยี่สตอมนี้มาดิ โพสต์คุยอะไรกูตาม ป่วน
You guys can take rush. I will show map.
กูกดอันตีแล้วชาร์จกลับ
I have BKB ready.
โกเวอร์โกเวอร์ น้องก็ไปแล้วไล่ลุย มันมีจิตถ้ามัน เอาจะมากินเหรอ กูข่วน
Oh. Yeah, just we win, bro. Fuck you, Noctis.
Fuck you Noctis
Still think you dog brain.
เหี้ยจัดสตอมเย็ดแม่ดีนะไอ้เหี้ยช็อตน้องเขามามั่วสลักมันตายควายอ่ะสลักมันเล่นอ่อนอ่ะเลยชนะแบบง่ายอ่ะ แต่สลักมันไม่อ่อนนะมึงแย่แล้วเกมนี้ เหนื่อย มันล่อกูอุ้ยกูเงิน2เย็ดแรกเอาจัดโดนเลนน้องเขาบูลลี่เลนกูเลยนะไอ้เหี้ยวอยอ่ะแม่งบูลลี่เลนกูยับพอเม็ดเนตไงโง่